สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันกับเอิงอีกแล้วที่ช่อง Cha- Oengoei ค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆน่าจะเห็นปกคลิปแล้วนะคะ ว่าเอิงจะมารีวิวอะไรให้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะเอิงจะมารีวิวลิปสติกของแบรนด์นี้เลยค่ะ เป็นอ่า เอ อาร์ So So Tiny Lip Gang นะคะ ที่ทำให้เอิงสนใจเนี่ยก็คือว่าตัวลิปสติกมันมีความแบบจิ๋วหลิวมากทุกคนดูดิมันไม่น่าจะเกิดมาเป็นลิปสติกอะค่ะ มันควรจะเกิดมาเป็นแคปซูลยามากกว่านะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้มันมีด้วยกัน ห้า แท่งนะคะ เป็น ห้า เฉดสี ก็จะมีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ สี Sugar Almond นะคะ ศูนย์สอง สี Pink Blossom ศูนย์สาม สี Orange Peach นะคะ ศูนย์สี่ สี Lollipop ศูนย์ห้า Brown Oak นะคะ อันนี้เป็นปริมาณที่เขาให้มานะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด กรัมนะคะ ต่อ หนึ่ง แท่งนะคะ ก็มีความน่าสนใจมากทุกคน เดี๋ยววันนี้เอิญจะลองทาให้ครบทั้ง ห้า สีเลยนะคะ ดูว่ามันสามารถใช้ได้จริงใน everyday look หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่เคยเข้ามาดูคลิปเอิงแล้วเนี่ย เอิงจะพูดอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าเอิงเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าจัดจ้านนะคะ แล้วก็ในชีวิตประจำวันเนี่ยแทบจะไม่ได้แต่งอะไรเลย แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงนะคะ ปากของเราเนี่ยมันก็จะต้องมีสีสันบ้าง เพราะฉะนั้นลิปสติกที่มันแบบจี๊ดจ๊าดจนเกินไปแล้วใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สไตล์ของเราเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาลองดูเจ้าตัวนี้ว่าสีของเขาเนี่ยเอิงสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ เผื่อเพื่อนๆจะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจดูเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเอิงจะมาแกะสวอตแล้วก็ทาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อันนี้คือได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วยังไม่ได้ ลองใช้เลยนะคะทุกคน
จะให้ดูขนาดของมันนะทุกคน เนี่ยขนาดมันเท่านี้ใหญ่กว่าซอฟต์เจลนมผึ้งของเอิงนิดเดียวเองอะค่ะ โอ้ยตายแล้ว แต่ข้อดีของความที่มันเป็นจิ๋วหลิวนี่มันก็มีนะคะทุกคนเพราะว่าผู้หญิงอะไม่มีลิปสติกแค่แท่งสองแท่งหรอกเราก็จะแบบว่าถูกใจเราก็จะซื้อซื้อซื้อแล้วค่ะเราซื้ออะไรที่มันแบบปริมาณมากเกินไปแล้วเราใช้ไม่ทันใช้ไม่หมดเนี่ยมันบางทีมันก็จะเสียดายอย่างลิปสติกบางแท่งมันก็ราคาสูงอะไรเงี้ยแล้วถ้ามันหมดอายุก่อนเงี้ยมันก็น่าเสียดายเนาะแต่ถ้ามันขนาดประมาณเนี้ยใช้แบบหนึ่งอาทิตย์หมด ค่อยซื้อใหม่อะไรเอิงก็ว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอิงจะขอลบลิปสติกที่มีอยู่ก่อน ออกก่อนที่จะทาเจ้าตัวนี้ลงไปเนาะ
วันนี้ถ่ายทีเดียวสองคลิปเลยนะคะ แยกเป็นสองคลิป
ก็ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะออกก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะ เดี๋ยวค่ะ cleansing ที่ใช้เป็นตัวนี้นะคะอันนี้มีรีวิวไปแล้วนะคะไปหาดูกันได้เนาะเอิงจะทารวดเดียวนะคะทั้งห้าสีเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อว่าไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะไม่ให้ทุกคนได้เบื่อเนาะ
คือน่ารักมากอะ เวลาใช้อะมันจะต้องรูดอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นปะมันจะต้องทำอย่างนี้นะ โอเคปะ โอ้ยตื่นเต้นอะมันน่ารักมากเลยทุก
ค่ะทุกคนเอิงก็ทาครบไปทั้งห้าสีแล้วนะคะ จะบอกว่าเอิงมีความแบบประทับใจมากๆทุกคน แล้วก็นี่มีแอบไปสวอตสีมาด้วยนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ก็จะไล่ไปเลยเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ จะเห็นว่าแบบโทนสีเนี่ยเป็นโทนที่แบบใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันเลยนะ แล้วก็เนื้อสัมผัสที่ทาลงบนปากเนี่ยมันมีความเป็นแบบ velvet นะคะ แล้วก็มีความเป็น matte แต่ไม่ใช่ matte สนิท ซึ่งเอิงอ่ะชอบเนื้อลิปสติกที่เป็นแบบนี้มากๆนะคะ คือมันให้ความแบบ สบายปากมากทุกคน เอิงแนะนำเลยอันนี้คือไม่คิดจริงๆว่ามันจะแบบจิ๋วแต่แจ๋วขนาดนี้นะคะ ลองไปหาซื้อมาใช้ได้เลย ห้าสีนี้คุ้มแน่ๆนะคะ ขนาดว่าแบบเนี่ย สีเนี้ย สีส้มเนี้ยค่ะ มันจะออกแบบว่าส้มๆชมพูเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะแจ๋นแหลนนะคะทุกคน แต่พอแบบ ทาแล้วมันน่ารักมากนะคะ เอิงเนี่ยเลือกทาแบบ ombre นะคะ เพราะว่า เราไม่ต้องการที่จะเน้นขอบปากมากนะคะ คือแบบ โอเคเลยอะจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยตัวเนี้ย สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ อันนี้ recommend เลยดีจริงๆ ตอนแรกอะซื้อมาคิดว่าจะแบบเล่นๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นมันอันแบบ อันเท่านี้ก็เลยแบบลองซื้อมาเล่นเฉยๆ ไม่คิดว่าจะแบบเอ้ยมันดีมากขนาดนี้นะคะ เอาล่ะ วันนี้เอิงก็คงจะรีวิวสั้นๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้มีความคึกคักมากถ่ายทีเดียวสองอย่างเลยทุกคน ก็เริ่มที่จะเหนื่อยล้าแล้วนะคะ เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เอิงขอคนละหนึ่ง Subscribe ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้เอิงหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะสรรหาอะไรดีๆมารีวิวให้ดูอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เอิงคงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย